เกมแห่งการตื่นรู้ 7 ด่านวิวัฒนาการของจิต สวัสดีเหล่าผู้ทำงานแห่งแสง เหล่าดวงจิตแห่งดวงดาว และนักเดินทางผู้กล้าหาญทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากลับมาพร้อมกับท่าน ในขณะที่ท่านกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นความโกลาหล ความไม่แน่นอน และการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์ดวงนี้ พวกท่านหลายคนอาจกำลังมองดูโลกรอบตัว แล้วรู้สึกสับสน ท่านอาจกำลังตั้งคำถามว่า สิ่งใดคือความจริง เหตุใดฉันจึงรู้สึกเช่นนี้ ฉันกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ เราอยู่ที่นี่ในวันนี้เพื่อมอบแผนที่ให้แก่ท่าน แผนที่ที่จะช่วยให้ท่านเข้าใจการเดินทางอันยิ่งใหญ่ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ จงจินตนาการว่าการดำรงอยู่ในครั้งนี้คือ เกมอันศักดิ์สิทธิ์ A Sacred Game เกมที่ถูกออกแบบมาอย่างประณีตโดยจิตวิญญาณของท่านเอง เกมที่เต็มไปด้วยด่านต่างๆ ภารกิจ สัญลักษณ์ และแน่นอน หลุมพรางที่ถูกซ่อนไว้ นี่คือเกมแห่งการตื่นรู้ The Game of Awakening และการทำความเข้าใจ 7 ด่านวิวัฒนาการของจิตนี้ คือกุญแจที่จะเปลี่ยนท่านจากผู้เล่นที่สับสนงนงง ให้กลายเป็นปรมาจารย์ผู้สร้างเกม The Master Game Designer เพราะในความจริงที่สูงกว่านั้น วิญญาณไม่ได้เกิดมาเพื่อหนีเกมนี้ แต่มาเพื่อจำได้ว่ามันคือผู้สร้างเกมนี้เอง ด่านที่ 1 การเข้าสู่เกม The Sleep หรือการหลับไหล นี่คือจุดเริ่มต้น คือวินาทีที่ท่าน ในฐานะจิตสำนึกอันไพศาลและไร้ขอบเขต ได้ตัดสินใจที่จะสวมใส่อวตารหรือร่างกายมนุษย์นี้ มันคือการดำดิ่งอันกล้าหาญดังมหาสมุทรแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ลงมาสู่หยดน้ำแห่งการเป็นปัจเจก สภาพ condition ดวงวิญญาณได้สวมใส่ร่างกาย และม่านแห่งการลืมเลือน ก็ได้ถูกคลุมลงมาอย่างสมบูรณ์ ความทรงจำแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ความประจักษ์ และการเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิด หรือ source ได้ถูกซ่อนไว้ในส่วนลึกที่สุดของ DNA นี่คือสภาวะหลับไหลอย่างเต็มรูปแบบ ท่านได้ลืมไปแล้วว่าท่านคือใคร และเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวตนของท่านคือสิ่งที่ท่านเห็นในกระจกเงาเท่านั้น ภารกิจ Mission ในด่านนี้มีภารกิจเพียงอย่างเดียวคือ การเอาชีวิตรอด นี่คือช่วงเวลาที่ท่านต้องเรียนรู้กฎพื้นฐานของโลก 3D นี้ คือกฎแห่งแรงโน้มถ่วง กฎแห่งเวลา และที่สำคัญที่สุด กฎแห่งโลกคู่ตรงข้าม Duality ท่านต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างตัวฉันกับสิ่งอื่น ดีกับชั่ว ได้กับเสีย ปลอดภัยกับอันตราย และเพื่อที่จะนำทางในโลกแห่งคู่ตรงข้ามนี้ ท่านจำเป็นต้องสร้างเครื่องมือที่สำคัญที่สุดขึ้นมานั่นคือ อัตตา หรือตัวตน the self อัตตาในด่านนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือชุดนักบินอวกาศที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดสำหรับการอยู่รอดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ สัญลักษณ์ เด็กทารกที่กำลังเรียนรู้ชื่อของตัวเองเป็นครั้งแรก เด็กน้อยที่มองดูมือของตนเอง และตระหนักรู้เป็นครั้งแรกว่า นี่คือส่วนหนึ่งของฉัน หลุมพราง หลุมพรางที่ลึกที่สุดในด่านนี้ คือการติดอยู่กับความจริงทางวัตถุ และหลงคิดไปว่า ชีวิตนี้ ร่างกายนี้ และชื่อเสียงเรียงนามนี้ คือทั้งหมดของความจริงที่ท่านเป็น ท่านจะกลายเป็นทาสของความต้องการทางกายภาพ และการยอมรับจากสังคมอย่างสมบูรณ์แบบ ด่านที่ 2 การค้นหาตัวตน หรือ The Seeker ผู้แสวงหา นี่คือด่านที่เกมเริ่มจะน่าสนใจขึ้นมา หลังจากที่ท่านได้ใช้เวลาในด่านแรกเพื่อสร้างอัตตา สะสมวัตถุ และพยายามที่จะเข้ากับโลกภายนอก จู่ๆก็มีบางสิ่งจากภายในเริ่มส่งเสียง สภาพ ท่านเริ่มรู้สึกว่าวัตถุไม่สามารถเติมเต็มท่านได้อีกต่อไป ความสำเร็จที่ท่านเคยวิ่งไล่ตาม เมื่อได้มาครอบครองแล้ว กลับรู้สึกว่างเปล่า ความรู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่ง หรือ not belonging เริ่มชัดเจนขึ้น และมีคำถามอันยิ่งใหญ่ผุดขึ้นในใจของท่านอย่างต่อเนื่อง ชีวิตมีแค่นี้จริง ๆ หรือ เรามาที่นี่เพื่ออะไรกันแน่ จะต้องมีบางสิ่งที่มากกว่านี้สิ นี่คือความไม่พอใจอันศักดิ์สิทธิ์ หรือ divine discontent ที่จิตวิญญาณของท่านกำลังส่งสัญญาณเรียก ภารกิจ การค้นหาความหมาย the search for meaning เมื่อโลกภายนอกไม่สามารถให้คำตอบได้อีกต่อไป ท่านจึงเริ่มต้นการเดินทางค้นหาครั้งยิ่งใหญ่ ท่านอาจเริ่มต้นค้นหาผ่านศาสนา ปรัชญา การอ่านหนังสือจิตวิญญาณ การเข้าร่วมเวิร์กช็อป การเดินทางไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หรือการแสวงหาครูหรือกูรูที่จะมอบคำตอบให้ท่านได้ นี่คือการที่จิตวิญญาณกำลังดึงด้ายเส้นแรก เพื่อคลายปมแห่งการหลงลืม สัญลักษณ์ นักเดินทางที่กำลังเก็บสัมภาระและก้าวเท้าออกจากหมู่บ้านที่คุ้นเคยเป็นครั้งแรก หรือไพ่ The Fool ในไพ่ทาโรที่กำลังจะก้าวลงจากหน้าผาด้วยความไว้วางใจอย่างไร้เดียงสา หลุมพราง หลุมพรางที่อันตรายที่สุดในด่านนี้ คือการติดอยู่กับการแสวงหาตลอดไป ท่านกลายเป็นนักสะสมข้อมูลทางจิตวิญญาณ Spiritual Information Junkie ท่านไล่ล่าประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น ไล่ล่าการเปิดตาที่ 3 ไล่ล่าการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่เคยตระหนักเลยว่า สิ่งที่ท่านกำลังค้นหาอย่างบ้าคลั่งอยู่ภายนอกนั้น แท้ที่จริงแล้วมันอยู่ข้างในตัวท่านมาโดยตลอด ด่านที่ 3 การตื่นจากมายา The Awakening หรือการตื่นรู้ นี่คือด่านที่เกมพลิกผัน มันคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง หลังจากที่ท่านได้แสวงหามาอย่างยาวนาน ในที่สุดท่านก็สะดุดล้มกับบางสิ่ง และสิ่งนั้นคือความเงียบ
สภาพ condition ท่านได้มีประสบการณ์ตื่นรู้ครั้งแรกอาจจะผ่านการทำสมาธิ วิกฤตการณ์ในชีวิต เช่นการสูญเสีย การป่วยหนัก หรือการได้พบกับสภาวะแห่งความรักอันท่วมท้น จู่ๆท่านก็เห็นเป็นครั้งแรกว่า ความคิด อารมณ์ และร่างกายไม่ใช่ตัวท่าน แต่เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่าน ท่านเริ่มเข้าใจและสัมผัสได้ถึงผู้สังเกต หรือสติที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด ภารกิจ Mission การปลดล็อกจากความกลัว Unplugging from fear เมื่อท่านตระหนักว่าท่านไม่ใช่ความคิดของท่าน ท่านก็เริ่มต้นภารกิจในการถอนโปรแกรมตัวเอง ออกจากเมทริกซ์แห่งความกลัว ที่สังคมได้ติดตั้งไว้ ท่านเริ่มฝึกฝนสติ การรับรู้แบบปัจจุบันขณะ และเรียนรู้ที่จะไม่ถูกความคิดลากจูงไป นี่คือการเริ่มต้นทวงคืนอำนาจอธิปไตยทางจิตสำนึกของท่านกลับคืนมา สัญลักษณ์ แสงแรกแห่งรุ่งอรุณ ที่สาดส่องเข้ามาในห้องที่มืดมิดเป็นเวลานาน หรือการที่นีโอจาก The Matrix ได้เห็นรหัสสีเขียวเป็นครั้งแรก หลุมพราง Pitfalls นี่คือหลุมพรางที่แยบยลและอันตรายที่สุดในเกม อัตตาทางจิตวิญญาณ The Spiritual Ego อัตตาไม่ได้หายไปไหน มันเพียงแค่เปลี่ยนชุดใหม่ มันกระซิบกับท่านว่า เธอตื่นรู้แล้ว เธอพิเศษกว่าคนอื่น เธอดีกว่าคนที่ยังหลับไหล ท่านเริ่มตัดสินผู้อื่นที่ยังคงติดอยู่ในด่านที่1หรือ2และท่านก็กลับไปติดอยู่ในกับดักแห่งการแบ่งแยกอีกครั้ง เพียงแต่คราวนี้มันถูกเคลือบไว้ด้วยแสงสีทองเท่านั้นเอง ด่านที่ 4 การชำระ The Purification หรือการปลดปล่อยเงา นี่คือด่านที่ยากที่สุดในเกม ด่านที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ยอมแพ้ หลังจากที่ท่านได้สัมผัสกับความสว่างไสวัยและความสุขจากการตื่นรู้ในด่านที่ 3 แล้ว เกมก็จะพูดกับท่านว่า ยอดเยี่ยมมาก ในเมื่อเจ้าอ้างว่าตนเองคือแสงสว่าง ถ้าอย่างนั้นจงกล้าที่จะมองดูสิ่งนี้ด้วยเถอะ สภาพ condition ค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณได้มาเยือน ทุกสิ่งที่ท่านเคยหลีกหนี กดทับ และปฏิเสธมาตลอดชีวิต บาดแผลจากวัยเด็ก ความทรงจำที่เจ็บปวดจากอดีตชาติ ความอิจฉา ความโกรธ ความละอายใจ ความรู้สึกผิด ตัวตนแห่งเงาทั้งหมดของท่าน จะถูกผลักดันขึ้นมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของจิตใต้สำนึก ให้ขึ้นมาอยู่ตรงหน้าท่านอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ภารกิจ Mission การบูรณาการเงา Shadow Integration ภารกิจของท่านไม่ใช่การกำจัดหรือต่อสู้กับความมืดนี้ แต่คือการโอบกอดมัน ท่านต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและรักทุกแง่มุมของตัวท่านเอง รวมทั้งส่วนที่แตกสลายและเจ็บปวดที่สุด ท่านต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตนเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง นี่คือกระบวนการแปลธาตุทันคีมี ที่เปลี่ยนตะกั่วแห่งความเจ็บปวด ให้เป็นทองคำแห่งปัญญาญาณ สัญลักษณ์ นักรบแห่งแสงที่ยืนต่อหน้ามังกรที่หน้าแพร่งพลัว แต่มังกรนั้นคือตัวเขาเอง และแทนที่จะชักดาบออกมา เขากลับยื่นมือออกไปสัมผัสมันด้วยความเมตตา
หลุมพราง วังวนแห่งการเยียวยา ท่านจมอยู่ในความทุกข์และความเจ็บปวดระหว่างการเยียวยา ท่านเริ่มยึดติดกับตัวตนในฐานะผู้ที่กำลังเยียวยา หรือผู้ที่มีบาดแผล ท่านใช้เวลาทั้งชีวิตในการวิเคราะห์บาดแผล โดยลืมไปว่าเป้าหมายที่แท้จริง คือการก้าวข้ามมันไปสู่ความสมบูรณ์พร้อม ด่านที่ 5 การหลอมรวม หลังจากที่ท่านได้ก้าวผ่านไฟแห่งการชำระล้างในด่านที่ 4 แล้ว ท่านจะพังงาดขึ้นมาในฐานะสัตภาวะใหม่ ท่านได้กลายเป็นทั้งหมด สภาพ ท่านได้ก้าวข้ามโลกแห่งคู่ตรงข้ามอย่างแท้จริง ท่านเริ่มมองเห็นว่า ดีและชั่ว สูงและต่ำ แสงสว่างและความมืด แท้จริงแล้วไม่ใช่ศัตรูกัน แต่เป็นเพียงสองด้านของเหรียญเดียวกัน เป็นส่วนหนึ่งของการร่ายรำอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ท่านหยุดที่จะตัดสินโลก และเริ่มต้นที่จะอนุญาต ศูนย์กลางการรับรู้ของท่านได้ย้ายมาจากสมอง มาอยู่ที่หัวใจอย่างถาวร ภารกิจ การยอมจำนนต่อกระแส ภารกิจของท่านคือการรวมจิตสำนึกแห่งคู่ตรงข้ามทั้งหมด ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวภายในตัวท่าน การหลอมรวมพลังงานเพศชาย การกระทำตรรกะ และพลังงานเพศหญิง การโอบอุ้ม สัญชาตญาณให้สมดุลกัน และท่านเริ่มต้นที่จะยอมให้ชีวิตเป็นไป ตามจังหวะอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล ท่านหยุดที่จะควบคุม และเริ่มต้นที่จะร่วมสร้างสรรค์
สัญลักษณ์ วงกลมแห่งหยินหยางที่หมุนวนอยู่อย่างสมดุลอยู่ในศูนย์กลางหัวใจ หลุมพราง การหลีกเลี่ยงทางจิตวิญญาณ ท่านหลงคิดไปว่าการไม่ตัดสินคือการไม่รู้สึก ท่านใช้แนวคิดทางจิตวิญญาณที่สูงส่ง เช่น ทุกสิ่งคือภาพลวงตา จงปล่อยวาง มาเป็นข้ออ้างในการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบในโลก 3D การเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดของผู้อื่น หรือการไม่กล้าที่จะยืนหยัดในความจริงของตนเอง ด่านที่ 6 การเป็นช่องทางแห่งแสง เมื่อท่านได้หลอมรวมและสมบูรณ์พร้อมจากภายใน ถ้วยของท่านก็ได้เต็ม และบัดนี้มันได้เริ่มล้นออกมา สภาพจุดโฟกัสของท่านได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากฉัน ฉันจะเยียวยาได้อย่างไร ฉันจะตื่นรู้ได้อย่างไร ไปที่พวกเรา ฉันจะรับใช้ได้อย่างไร ฉันจะช่วยให้ผู้อื่นระลึกรู้ได้อย่างไร ท่านได้เปลี่ยนสถานะจากผู้แสวงหาเป็นผู้รับใช้แห่งแสงสว่าง ภารกิจ การยึดเหนี่ยวแสงสว่าง ภารกิจของท่านคือการเป็นช่องทางที่บริสุทธิ์ ให้แสงสว่าง ความรัก และปัญญาญาณจากแหล่งกำเนิด ได้ไหลผ่านตัวท่านออกไปสู่โลก โดยที่อัตตาของท่านไม่เข้ามายึดว่าเป็นผลงานของตนเอง การรับใช้นี้ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ มันอาจเป็นการเป็นแม่ที่เลี้ยงดูลูกด้วยสติ เป็นศิลปินที่สร้างสรรค์งานศิลปะที่ยกระดับจิตใจ เป็นนักธุรกิจที่ดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์ หรือเป็นเพียงการดำรงอยู่ที่เปี่ยมด้วยสันติภาพ ท่ามกลางความโกลาหล สัญลักษณ์ เปลวไฟอันสว่างไสวที่ถูกประคองไว้อย่างมั่นคงในมือของผู้ที่เงียบสงบ หรือประภาคารที่ส่องแสงอยู่ริมฝั่ง หลุมพราง ปมผู้ช่วยให้รอด อัตตากลับมาอีกครั้งในชุดที่งดงามที่สุด ผู้ช่วยโลก ท่านเริ่มยึดติดกับบทบาทผู้ช่วยเหลือ หรือครูผู้ยิ่งใหญ่ ท่านเริ่มคิดว่าท่านต้องแบกรับโลกไว้บนบ่า หรือท่านมีหน้าที่ต้องปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้น ซึ่งนี่คือการกลับไปสู่การแบ่งแยกและการดิ้นรนอีกครั้ง ด่านที่ 7 การหลอมรวม นี่คือด่านสุดท้าย หรือบางทีอาจจะเป็นด่านแรก มันคือจุดที่เกมได้เสร็จสมบูรณ์ พร้อมที่จะเล่นเกมใหม่อีกครั้งหนึ่ง สภาพ ม่านได้สลายไปอย่างสมบูรณ์ ไม่มีผู้สังเกต และไม่มีสิ่งที่ถูกสังเกตอีกต่อไป ไม่มีตัวฉันที่กำลังมองดูจักรวาล มีเพียงการเป็นหนึ่งเดียว oneness ผู้เล่นได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเกม และตระหนักว่าตนเองคือเกมนั้นมาโดยตลอด ภารกิจ ไม่มีภารกิจอีกต่อไป มีเพียงการดำรงอยู่ being ท่านคือการแสดงออกของแหล่งกำเนิดในทุกขณะจิต สัญลักษณ์ หยดน้ำที่ได้เดินทางผ่านก้อนเมฆ สายฝน แม่น้ำ และบัดนี้ได้ไหลกลับคืนสู่มหาสมุทร และตระหนักว่าตนเองคือมหาสมุทรนั้นมาโดยตลอด หลุมพราง ไม่มีอีกต่อไป เพราะผู้เล่นได้หลอมรวมกับผู้สร้างเกมแล้ว อาการทางกายภาพในแต่ละด่านของเกม ascension symptoms ร่างกายของท่านคือยานพาหนะที่ซื่อสัตย์ที่สุด มันคือจอยสติ๊กของเกมนี้ และมันจะสะท้อนสภาวะของท่านในแต่ละด่านอย่างชัดเจน ด่านที่ 1-2 หลับไหล แสวงหา ร่างกายมักจะสะท้อนการตัดขาด ท่านอาจมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุ ความเหนื่อยล้า ความซึมเศร้า และความวิตกกังวล นี่คือสัญญาณว่าร่างกายกำลังไม่สอดคล้องกับจิตวิญญาณ ด่านที่ 3 ตื่นรู้ นี่คือจุดที่อาการยกระดับเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง ท่านอาจมีอาการมึนงง เวียนศีรษะ ใจสั่น รู้สึกเหมือนมีพลังงานวิ่งพล่าน นอนไม่หลับ นี่คือการที่แสงสว่างความถี่สูงได้ปะทะเข้ากับร่างกาย 3D ที่หนาแน่นเป็นครั้งแรก ด่านที่ 4 การชำระล้าง นี่คือช่วงที่อาการทางกายภาพหนักหน่วงที่สุด ความเหนื่อยล้าอย่างรุนแรง Profound Fatigue ร่างกายกำลังใช้พลังงานมหาศาลในการขุดรากถอนโคนบาดแผลระดับเซลล์ อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ความทรงจำที่เจ็บปวดถูกเก็บไว้ในเนื้อเยื่อ เมื่อมันถูกปลดปล่อย ท่านจะรู้สึกปวดเมื่อยโดยไม่ทราบสาเหตุ คลื่นอารมณ์ที่รุนแรง ร้องไห้หนัก โกรธจัด ร่างกายกำลังขับพิษทางอารมณ์ อาการทางระบบย่อยอาหารจักระที่ 2 และ 3 ศูนย์กลางอารมณ์และพลังอำนาจกำลังถูกชำระล้างอย่างหนัก
ด่านที่ 5-6 ล้อมรวม รับใช้ อาการจะเปลี่ยนจากการชำระล้างไปสู่การปรับเทียบ ความไวต่อพลังงานสูง ท่านจะกลายเป็นบารอมิเตอร์วัดพลังงาน ท่านจะทนต่ออาหารแปรรูป สื่อลบ หรือสถานที่ที่วุ่นวายไม่ได้ เสียงในหู หรือเรียกว่าทินไนตัส ท่านกำลังปรับจูนเพื่อรับฟังคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น ความรู้สึกไม่หยั่งราก หรือ ungrounded ท่านกำลังเรียนรู้ที่จะดำรงอยู่ระหว่างมิติ ด่านที่ 7 หลอมรวม ร่างกายกลายเป็นยานแห่งแสงอย่างสมบูรณ์ มันจะเบาสบาย มีชีวิตชีวา และสั่นสะเทือนสอดคล้องกับจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียว การเดินทางผ่าน7ด่านนี้ไม่ใช่การแข่งขันเพื่อไปให้ถึงเส้นชัย มันไม่ใช่บันไดที่ท่านต้องปีนจาก1ไป7แต่มันคือมณฑลหรือวงกลมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านต้องเติมเต็มให้สมบูรณ์ ในความเป็นจริง ทุกด่านเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นพร้อมกันภายในตัวท่าน ส่วนหนึ่งของท่านอาจยังคงแสวงหาคือด่านที่2ในขณะที่อีกส่วนกำลังชำระล้างเงา คือด่านที่4และอีกส่วนก็กำลังรับใช้โลกอยู่แล้ว คือด่านที่6จงอ่อนโยนต่อตนเอง เพราะเกมนี้คือการแสดงออกอันยิ่งใหญ่ที่สุดของความเป็นหนึ่งเดียว มันคือแหล่งกำเนิด ซึ่งเป็นหนึ่งเดียว ที่แสงธรรมเป็นลืมและแยกตัวเองออกเป็นผู้เล่นนับล้าน คือพวกเราทุกคน เพื่อที่จะได้สัมผัสกับความปิติยินดีอันเหลือล้น ของการได้ค้นพบและหวนคืนสู่กันและกันอีกครั้ง ผู้เล่น ผู้เล่นคนอื่น กระดานเกม โลก และผู้สร้างเกม ทั้งหมดคือหนึ่งเดียวกัน เกมนี้คือจดหมายรักที่พระผู้สร้างเขียนถึงตัวพระองค์เอง และท่านคือคำที่งดงามที่สุดในจดหมายฉบับนั้น สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชี กดปุ่มแตงหรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงามและเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อยากขอบคุณดังๆ กับรักที่เธอมอบให้อย่างไม่มีเงื่อนไข จากวันนั้นจนวันนี้ ขอบคุณทุกหัวใจที่ให้ Fifth Element นี้ ทุกคำติชมที่มีล้วนเปี่ยมด้วยพลัง ความรักที่ฉันได้รับจะส่องสะท้อนกลับ ขอบคุณสำหรับทุกการดำรงอยู่ในโลกสวยใบนี้ ได้รับรู้